เดี๋ยวมึงก็ไม่ต้องมา อยู่เป็นลูกศิษย์กูหรอกไอ้ทิศเร็ว เดินมา อะไรอาจารย์ ไอ้ทิพย์มีหมอกู
เฮ้ยมันมาแล้ว
กำนันพอจะรู้จักอาจารย์ที่มีฝีมือดีๆมั้งไหม
ข้าก็พอจะรู้จักฝีมือดีๆอยู่บ้างคนหนึ่ง
เขาคือใครอ่ะกำนัน
ก็อาจารย์จอร์จดอนโมกุมนี่ไง
อืม อาจารย์จอร์จ
ผู้ใหญ่เรียกผมมามีอะไรหรือเปล่า
เออเอ็งมาพอดีเลย ข้าจะให้เอ็งไปตามอาจารย์จอร์จ ที่ถ้ำเขาประทุนให้หน่อย
อ้าวทำไมต้องเป็นผมด้วยอะ ทำไมไม่ให้ลักไปอะ หรือว่าให้ลักไปกับผมก็ได้อะ
เออในช่วงเนี้ย ได้ข่าวว่ามีคนมาลอบตัดไม้ในหมู่บ้านเรา ข้าไก่รักว่าจะไปซุ่มโป่งดูมันซะหน่อย จับให้ได้คันให้ตายสักทีไอ้พวกนี้
แล้วผู้ช่วยลามูล่ะไปไหนอยู่หรือเปล่า
ผู้ช่วยลามูไปกับเองไม่ได้หรอก เพราะว่าต้องไปดูพวกข้า เผื่อพวกมันมาเยอะ เองไปคนเดียวนั่นแหละดีแล้วไปเดี๋ยวไปนั่งคุยกันเดินไปคุยไปด้วยกันไป ไป อ่ะ ดื่มน้ำชาสักเป๊กก่อนมึง อ่ะ แล้วค่อยคุยกัน
อืมผู้ใหญ่นี่มันของดีนี่
อืมนี่แหละเอ็งไม่รู้อะไรนี่แหละสูตรลับ กลับไปมึงเอ้ยอย่างนี้เลยอืม อืม
<laughs> จริงเลยผู้ใหญ่
ไม่เชื่อมึงก็ลองอีกทีสิบาทโท อืม มึงไม่ต้องกลัวหรอก หมาป่าคงไม่ตามมึงไปถึงหมู่บ้านนั้นหรอกไกลซะขนาดนั้น
อะไรครับผู้ใหญ่
อืม ขอแป๊บหนึ่ง อ้าวลองอีกสูตรหนึ่งอย่างนี้เลยอืม
พ่อ พ่อ ผู้ช่วยลามูบอกว่ามีคนมาตัดต้นไม้อีกแล้ว
อืมช่วง มึงรีบไปตามหาอาจารย์จอดนะ ส่วนข้าจะรีบไปสมทบผู้ช่วยลามูรีบๆไปครับเดี๋ยวไม่ทันการ อ่ะ มึงเอามีดหมอเล่มนี้ติดตัวไปด้วย พ่วงไว้ป้องกันตัว
ครับผู้ใหญ่
ไปแยกย้ายกันไปเลยนะ รีบๆไป
เฮ้ยไปไหนมาวะไอ้ช่วง
ว่าไงพี่ต้น ไปไหนมาเนี่ยทำไร มานั่งทำอะไรตรงเนี้ย
มาซื้อกุ้งหอยปูปลาและน้ำเต้า
มึงก็หาไม่เลิก กูสิไม่ขำ
แล้วมีเรื่องอะไรวะที่ไม่ขับอ่ะ
ก็ผู้ใหญ่นะสิ ให้กูไปตามอาจารย์ยอดที่ทำข่าวประทุนเนอะ
เฮ้ยมันต้องนั่งเรือไปข้างเขาเขาขวาง อ้อมไปถึงเขาปทุมนะตรงนั้นน่ะ
อ้าวแล้วมึงหาเรือให้กูได้ปะล่ะ
เออโอเคกูมีเพื่อนแถวนี้แหละจัดการให้ เฮ้ยเดี๋ยวข้าไปเป็นเพื่อน
อ่ะ แล้วมึงจะไปไหวหรือว่าขามึงยังไม่หายดีอะ
อย่างน้อยข้าก็มีส่วนร่วมที่ปราบมัน
อืมรอยเท้ามัน เห็นไหมเห็นแล้วครับมันอยู่แถวนี้แหละ ระวังนะ เดี๋ยว ข้านำหน้าไปเอ็งระวังหลังให้ข้าด้วย โอเคนะ ไป
เฮ้ยเดี๋ยวไปขึ้นเรือเราข้างหน้านะ
อืมอืม
เฮ้ยขึ้นเรือนี้นะ
เออเออ เฮ้ยโทษเองไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวไปคนเดียวของข้าจะลำบากเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกข้าต้องไปเองอยู่แล้ว
มันอยู่ข้างหน้านั้น ผู้ใหญ่เห็นยัง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ารักมาพอดีเลย
เอาละ มันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยว เองกับผู้ใหญ่อ้อมไปนี่เดี๋ยวข้าอ้อมตลบหลังเอง
โอเคไประวังตัวด้วย เฮ้ยหยุดนะยกมือขึ้น วางเลื่อยลง หันมาช้าๆ วางเครื่องลงช้าๆ
เฮ้ย เฮ้ยรักเป็นยังวะ
โอ้ยข้าไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นไรเอ็งเอ็งตามมันไปมันไปทางนั้นมันไปทางนู้นตามมันไปเลย
อ่า
เออ เออ เออเออ
เดี๋ยวรักเป็นไงบ้างวะ
เออผู้ใหญ่ผมไม่เป็นไรครับโอ้ยผู้ใหญ่ เอาปืนไป ตามมันไปเลยครับตามมันไป
ดูแลตัวเองไว้นะ
ครับครับ
เขาไม่ดีแล้วเว้ย
หยุดหยุด หยุดไม่งั้นกูยิงนะ เฮ้ย ชีวิตอย่างเองมันต้องจบอย่างนี้เหรอวะ อืม
ไม่เห็นเร็ว เดี๋ยวตกด้วยเร็วเร็ว เดินเรื่อยเรื่อย เป็นไงเป็นไง เราเราทำเองด้วย
อ้าวพ่อ เป็นไงบ้างเนี่ยเจ็บตรงไหนหรือเปล่าได้ข่าวว่าถูกยิง
พ่อไม่เป็นไรหรอก ที่รักมันสิ มันถูกยิง
แล้วพี่เขาเป็นไงบ้างอะ
มันไม่เป็นไรมากหรอก บาดเจ็บนิดหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ เพราะว่าจะไปเยี่ยมมันท่าหน่อยไปเข้าบ้านกันเอาปืนพ่อไปเก็บด้วย ไป แล้วแม่เองล่ะอยู่บ้านหรือเปล่า
เฮ้ยเร็วๆวะไอ้ช่วงเดี๋ยวจะมืดสักคน
เออ กูดูตามก้อนหินเพื่อมีอะไรกินมั่งอะไม่ได้เอาเสบียงมาเลยนะ
เฮ้ย ดูหนู โอ้ยเหนื่อยป่ะไอ้เหี้ยกูไม่น่าตามมึงมาเลยเหี้ย โหลำบากชิบหายเลย เฮ้ยถึงแล้ว
เจอแล้ว โอ้โหเราต้องผ่านป่านี้ไปอีกโอ้โห ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย
ป่ารกชิบหาย
เดี๋ยวไว้มืดแล้วเดี๋ยว เอาสักตวง
ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่น โดน ลองนี้นะเดี๋ยวพี่มา ได้แล้วว่าอยู่ข้างในเว้ยแต่ต้องเข้าไปเอา เรียบ เรียบ อ้าวเฮ้ยมันไปไหนวะ เรียบ อ้าวพี่
อ้าวทำไรเนี่ย
ยิงนกอะพี่ เออพี่เห็นไอ้เรียบไหม
อืมไม่เห็นนะ ข้ายังไม่เห็นเลย
เมื่อกี้มันมายิงนกกับผมกับปลาข้างหลังเนี่ย ไม่รู้มันหายไปไหน
มันอาจจะกลับบ้านแล้วก็ได้
เออนะ นี่มันก็จะมืดแล้ว นึกว่ามันจะกลับบ้านไป เดี๋ยวต้องกลับไปดูที่บ้านแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าข้าเห็นเดี๋ยวข้าจะบอกมันให้
โอเคนะ
โอเค ไอ้ดู นี่ไป
อ่ะแพ้
อ้าวผู้ใหญ่
เองเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ผมเจ็บที่ท่า
อ๋อ ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับ ใกล้หายดีแล้วครับ
อืม
แล้วผู้ใหญ่ล่ะ เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าไม่เป็นไรหรอก วันหลังเอ็งต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะ
ครับผู้ใหญ่ ช่วงนี้หมู่บ้านเราเริ่มจะวุ่นวาย มีทั้งโจรตัดไม้ทั้งหมาป่า
เออ จริง
เออ ใช่ ไอ้ช่วงอะ ให้มันไปตามอาจารย์จอร์จ ป่านนี้ไม่รู้ไปถึงไหนละ เจอกันหรือยัง อืม ใช่จริงจริงจริงอืม
เฮ้ยโต๊ดนั่นไงเขาประทุนอยู่หน้านั่นเองไป เร็ว โอ้ย เหนื่อย โอ้ย
เฮ้ยกูไม่น่ามาเลย ทางจะหมักอย่างนี้โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย
ก็กูบอกมึงแล้วมึงไม่ต้องตามกูมา โอ้โหสภาพมึงก็ไม่ค่อยดี รู้เรื่องขามึงก็แย่ เนี่ยเดี๋ยวมันต้องขึ้นไปอีกสองร้อยขั้นนะ มึงไหวปะเนี่ย
เฮ้ยไหวมาจะมาจะปานี้แล้วแต่ก็ต้องสู้ ได้ปราบบับปราบปลาสักที
ไปไปงั้นไปขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยถึงแล้ว เนี่ยปากถ้ำ
เฮ้ยใช่ เฮ้ย เดี๋ยวกูลงไปดูก่อน ขามึงค่อยดีเดี๋ยวค่อยๆตามไป โจ๊ดเร็วๆสิวะ ใกล้ถึงเร็วเร็วตามมาเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อาจารย์อยู่ข้างหน้า
เอ็งสองคนอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยอาจารย์รู้ได้ไงวะ
อาจารย์รู้ได้ไงวะว่าเรามา เหมือนมีตาทิพย์เลย
ข้ารู้ ข้าเห็น ข้ารู้ว่าพวกเอ็งมาทำอะไร
สูตรเด็ดของกูเลย